รีวิวต้มปลาดุกน้ำปลาร้าอ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เราจะมาทำเมนู ปลาร้าปลาดุกอ่า เราจะต้ม น้ำปลาร้าใส่กับปลาดุกเราไปซื้อมาจากตลาดแล้ว เมนูวันนี้เราจะ อ่า ปลาดุกเป็นพระเอกแล้วก็จะมี มีพริกหยวก เพิ่มสีสันความงามมันอ่ามี ใส่พริกหยวกแล้วก็พริกแดงแล้วก็มีมะเขือเทศหน่อยอ่าเพื่อความ นัวๆแล้วก็ใส่มะเขือเปราะด้วยเผื่ออยากเอามาตำป่นเออเมนูเดียวทำไว้ได้หลากหลายเลย ก็ ซื้อมาเป็นกิโลเลยแล้วทำแต่ละทีปลาดุกก็ทำไว้เยอะ แต่มันกินได้ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยไงเขาว่าอย่างนั้น อืมก็ซอยมะเขือเปราะซอยอะไรให้เรียบร้อยเลยข่าตะไคร้ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อ่าเห็นไหม ไม่ยาก แค่วางแผนดีๆว่าเราจะ ทำอะไรอะไร เตรียมพริกเตรียมอะไรแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดรอเลยสักพักก็ เตรียมเครื่องเสร็จก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงพร้อมอ่า ไม่ยาก ขอครัวหัวป่า ขอให้มันสุก รับประทานได้ ไม่ต้องห่วง อร่อยเหมือนเดิมผงชูรสอย่าให้ขาดน้ำปลาร้าอย่าให้ขาด บางคนอาจจะถนัดคลิปสั้นบางคนอาจจะถนัดคลิปยาว แต่ของผมก็ได้ทั้งสั้นได้ทั้งยาวทำไป ทั้งสองอย่างไปเลย ใครมีเวลาก็ดูคลิปยาวก็ได้ใครไม่มีเวลาก็ ดูคลิปสั้นก็ได้ไม่ว่ากันใครไม่มีเวลาก็เลื่อนผ่านเลยครับ เพราะเราไม่ใช่ช่องใหญ่ช่องโตอะไรเนาะ แค่ ช่องเล็กๆเด็กๆทำแน่ว่าไปนั่น บางคนอาจจะไม่ถนัดใช้มีดนะครับแต่ส่วนตัวผม จัดอยู่ในประเภทเก่งเก่งใช้มีดเก่งเกินอ่ะ ใช้คล่องอ่านี่ตัวอย่างน้ำเดือดแล้วใส่ปลาร้าไปแล้วปลาดุกก่อนหน้านั้นใส่ไปแล้วตามด้วยปลาแดกหนักๆหน่อย อืดโอ้ลืมชงลืมตวง เค็มก็ช่างมันยังไงก็ต้มให้เค็มอยู่แล้วน้ำปลาร้ามันต้องเค็มนี่เห็นไหมผักที่เตรียมไว้สีสันก็บอกแล้วว่ามันสีสัน หน้าตาก็จะออกประมาณนี้ทีนี้ก็รอแล้วครับ รอให้ปลาดุกมันสุกให้ผักมันเปื่อย เอามาทำอะไรก็ได้หรือจะกินเป็น กับข้าวไปเลยก็ได้หรือจะทำเป็นซุปมะเขือต่อไป